ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသုၵ်း ถ่อมตั้งไหนค่ะ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းသုၵ်းค่ะไหนนะ อืม มันเป็นคนที่ มีปลายว่นอันคึดกับคึดปานค่ะคนลูกวันศุกร์เนี่ย เอ่อพอ เขาเป็นคนที่ว่าหนุ่มว่าเฒ่ากันนะป้ายว่นของเขานั้นเป็นป้ายว่นอันคึดกับปานในก็ว่าอะไรค่ะ มันเป็น ผาย สายเป็นว่าสายครีเอทีฟนะครับ ว่าลาใต้นี่ว่าคือขนาดครีเอทีฟ มีล็อกลายป้ายว่นอันใหม่ๆนะครับอ่าเขาว่าแต่มีไอเดียอันใหม่ๆกูขิงกูข้าวยามเอาค่ะ อ้าวไปวนของเขาในคึดกลับนะ เป็นคนที่มีเมตตาจุนหลีนะ สายแฟชั่นนะโคนเลยหังลีของเลย เอ่อมีชื่อเสียงใหญ่ของเลยเข้มของเลยจ้ะอ่าเขาเขาหมอใจเขาหมอซื้อ <laughs> ของกาคันใหญ่ของรูรูลาลาของรูลาค่ะนะมันจะรูลายค่ะรูลา <laughs> ของรูลานะแล้วก็ก้นลูกวันศุกร์เนี่ยนะ เขาเป็นคนที่เกือกนะเกี่ยวเกี่ยวเซื่อเซื่อ และเป็นคนที่เกี่ยวเข้าเกกลางก้นนำค่ะวันห้องสังคมนะครับเนาะ ก็เป็นคนขี้ใจเล็กใจน้อยค่ะ เออคนลูกวันศุกร์ในขี้ใจเล็กใจน้อย อ่าไปวนฟงปิวไรง่ายพอตันลิงอ่ะ เหมือนกันค่ะข้าวยามตีว่นนำคำเจอในก็ ลาดเพออ่ำไหล นะจังตีหูไข่เจี๊ยบหูเอ่อห้างปกเขาจ่องกว่าเป็นกำเป็นกำนะ สีกำเกี่ยวจะตาส่วนตัวนะ ถูกลีได้เจ้าสีของเลยตั้งสีฟ้าค่ะ ถ่อมมันพิษค่ะสีของเลยตั้งสีฟ้าสองสีในใกล้ๆใส่ในก็ติเป็นพวันหลีนะฮะตอนตาก้นลูกวันสุกเต้ๆนะครับเดี๋ยวจอยตึกจันเอาแห้งถัดเขานั่นคืนเดี๋ยวจอยให้เธอจุดจัดตาเขานั่นคืนไรนะครับอ๋อ เมื่อก้นมือก่อนบรรลาได้รู้จุดจัดตาคืนในหมักอื่นกันเรียกเอาคำคงก็ไรเขานะเป็นแตกไว้ตานั่นเขา ลองเสิงซิมการเมกูเมกิ้งเนี่ย นะฮะว่าของหลีจอยกำจู่ค่ะกะเฮนาการลือหลังมีจือเสียงก้าอ่องขายมัน อ่ามักมีเงินค้ำหน่อยเนาะ แต่ไรมีสายแขนผุยลาบค่ะ เนี่ยสายแขนผุยลาบ แต่ไรมีสายแขนนะฮะผุยลาบจับตูจับคิงเอาไว้นะครับอ๋อ เออก้อยกาสายแขนผุยลาบเนี่ยนะมันจะว่ามันเหมือนผักกาดขายขาดกับวินแล้วส่วนมาแทงมีอยู่ติ๊กติ๊กมันจะค่ะ เออบินหูตั้งติ๊กซิกซอกขาตึมยากค่ะนะมันมีอยู่อินก็ครับไม่แต่เสียงเป็นไม้ของจูปู่ปานหมอนเฮาค่ะเอาเป็นไม้กึกปืนเป็นไม้หึงเอาค่ะมาถึงเฮาในก็สีโจโก้นเอาค่ะโย นะฮะ ပေႃးၼပ်ႉၸူဝ်ႈဝႃႈ ၵွပ်ႈၼၼ်ၶႃႈ ၽႂ်လႆႈၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၸွမ်းၶႃႈ၊ ၽႂ်ဢမ်ႇလႆႈၵေႃႈ ၸၢင်ႈႁိုဝ်ၶႃႈၼႃႇ၊ ၵၢမ်ႇၽႂ်ပုၼ်မၼ်း။ ႁဝ်းထုၵ်ႇလႆႈၶျွတ်ႈၵၼ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေၶျွတ်ႈ၊ ဢမ်ႇထုၵ်ႇလႆႈၶျွတ်ႈၵၼ် ၸၢင်ႈဝႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵုသူဝ်ႇၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇပၢၼ်လင် လႆႈႁဵတ်းၸွမ်းၵၼ်မႃး ၵေႃႈၶိုဝ်းၵႃႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ ၶႃႈႁဝ်း ပေႃႈသြႃႇတိုၼ်းလီ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။